JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ ชั้นป .4 ที่เรียนอยู่ทางบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในแบบฝึกหัดในเรื่องของของแข็งเหมือนเดิมนะคะ ของแข็งมีมวลและน้ำหนักหรือไม่อย่างไรนะคะ เราจะทบทวนกันในหน้าที่ 39 ก่อนนะคะ หากนักเรียนยังไม่เสร็จหน้าไหนนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอนะคะ แล้ว แคปหน้าจอนะคะ หรือหยุดวิดีโอไว้แล้วก็นักเรียนก็นั่งทำให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 39 ตอนที่ 1 มวลของก้อนหินที่คาดคะเนกับมวลที่ชั่งได้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกัน มวลของก้อนหินที่คาดคะเนมีค่าน้อยกว่ามวลที่ชั่งได้ ก้อนหินมีมวลหรือไม่รู้ได้อย่างไร มี เพราะเมื่อนำไปชั่งสามารถอ่านค่ามวลได้ ส่วนข้อ 3 นะคะ นักเรียนต้องมาทดลองนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรมกับเพื่อนๆกันที่โรงเรียนนะคะ ส่วนตอนที่ 2 การที่พบก้อนหินของกลุ่มตนเองนั้น รู้ได้จากสมบัติใดของก้อนหิน รู้ได้จากสี รูปร่าง และขนาดค่ะ ข้อ 2 รูปร่างของก้อนหินแต่ละก้อนเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เมื่อไปวางที่สถานที่ต่างๆ รูปร่างของก้อนหินนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อ 3 นะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับรูปร่างของก้อนหิน เมื่อนำก้อนหินไปวางในสถานที่ต่างๆ ก้อนหินมีรูปร่างที่เหมือนเดิม ต่อมานะคะในตอนที่ 3 ค่ะนักเรียน ในตอนที่ 3 ในหนังสือในหน้าที่ 40 เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนหรือแตกต่างจากที่คาดคะเนอย่างไร เหมือนกับที่คาดคะเนคือระดับน้ำในแก้วจะสูงขึ้นเนื่องจากก้อนหินเข้าไปแทนที่น้ำทำให้น้ำในบริเวณนั้นเคลื่อนมาอยู่ในบริเวณอื่นของแก้วจึงทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น นั่นหมายความว่าเหมือนกับที่เราคิดไว้นะคะก็คือระดับน้ำในแก้วจะสูงขึ้นเมื่อเราหย่อนหินนะคะลงไปเนื่องจากหินเนี่ยจะเข้าไปแทนที่บริเวณน้ำนั่นเองนั่นสรุปได้ว่าน้ำต้องการที่อยู่นะคะถึงเข้าไปแทนที่น้ำ ข้อ 2นะคะเมื่อหินลงไปอยู่ในแก้วน้ำน้ำที่เคยอยู่ตรงนั้นไปอยู่ที่ไหน เมื่อก้อนหินนะคะเข้าไปอยู่แทนที่น้ำทำให้น้ำบริเวณนั้นเคลื่อนมาอยู่บริเวณอื่นของแก้วรู้ได้จากระดับน้ำสูงขึ้นแต่เมื่อปริมาณหินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะเข้าไปแทนที่อาจจะทำให้น้ำจากในแก้วเนี่ยล้นออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นข้อ 1 และข้อ 2 นะคะให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่ 40 ให้เรียบร้อยค่ะ
พวกเรา จันทสิรี รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา
มาดูกันต่อนะคะ หากนักเรียนยังไม่เสร็จนะคะ สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ มาดูกันที่ข้อ 3 นะคะ ก้อนหินต้องการที่อยู่หรือไม่รู้ได้อย่างไร ก้อนหินนะคะต้องการที่อยู่ เนื่องจากก้อนหินเข้าไปอยู่แทนที่น้ำทำให้น้ำเนี่ยบริเวณนั้นเคลื่อนมาอยู่บริเวณอื่นของแก้ว จึงทำให้ระดับน้ำของแก้วนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะค้นพบอะไรบ้าง เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในแก้วที่มีน้ำ น้ำในแก้วเนี่ยสูงขึ้น เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในแก้วที่มีน้ำ น้ำในแก้วสูงขึ้นจากระดับเดิม เนื่องจากก้อนหินเข้าไปอยู่แทนที่น้ำ ทำให้น้ำบริเวณนั้นเคลื่อนมาอยู่บริเวณอื่นของแก้วนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนให้เรียบร้อยค่ะ
Boom dia da boom, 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 dia da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom dia da boom, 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 dia da boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Janta Siri now and forever. Whoa, whoa. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.
เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ มาข้อที่ 5 จาก 3 ตอนนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่า ของแข็งมีมวล มีรูปร่างคงที่ และต้องการที่อยู่ นั่นหมายความว่านะคะ หินที่เรานำมาใช้นะคะทดลองเนี่ยเป็นของแข็ง ซึ่งต้องการที่อยู่ หมายความว่าเมื่อนะคะเข้าไปแทนที่น้ำก็จะเข้าไปแทนที่น้ำดูได้จากน้ำเนี่ยเพิ่มระดับมากขึ้นนะคะ รูปร่างคงที่เอาหินไปวางจุดใดๆก็ช่างนะคะ หินก็ยังคงสภาพเหมือนเดิม และนะคะต้องการที่อยู่อย่างที่บอกนะคะ ต้องการที่อยู่คือแทนที่ของน้ำนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำให้เรียบร้อยเลย ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ในแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 40 หากข้อไหนนักเรียนไม่ทัน นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วในหน้า 41 ตั้งคำถามอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับของแข็งได้มากกว่า 1 คำถามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ของแข็งชนิดอื่นต้องการที่อยู่เหมือนก้อนหินหรือไม่ ถ้าขึ้นชื่อว่าของแข็งนะคะ รูปร่างจะคงที่ มีมวลคงที่และต้องการที่อยู่เหมือนกันทุกอย่างทุกชนิดนั่นเองค่ะ ดังนั้นในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดถึงในหน้าที่ 40 ค่ะ ทำแบบฝึกหัดถึงในหน้าที่ 41 แล้วให้นักเรียนนะคะ มาทำการทดลองพร้อมๆกันนะคะ ในวันที่นักเรียนมาเรียนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องหมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กันที่โรงเรียนนะ มีการทดลองด้วยนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ